คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองบางท่าน อาจไม่ได้ตั้งใจทำร้ายลูกอย่างจริงจังนะครับ แต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นได้ ในมุมของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะครับ 1. ความเชื่อในอดีตส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนั้น อาจจะเคยถูกเลี้ยงดูมาลักษณะเดียวกัน และส่งต่อความเชื่อผิดๆเก่าๆ จนถึงสู่ลูกหลานในปัจจุบันนี้ครับ 2. ความเครียดจากปัญหาต่างๆในชีวิต เช่น การงาน การเงิน ความรัก และความสัมพันธ์ภายในครอบครัว อาจทำให้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้และเผลอใช้คำพูดที่รุนแรง 3. ขาดความรู้ความเข้าใจ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนั้น ควรพยายามทำความเข้าใจ ว่าเด็กมีความนึกคิดเช่นไร ช่วยเปิดใจรับฟังเขาสักนิด เพราะเขาก็ต้องรับแรงกดดันจากทางโรงเรียนเหมือนกัน การพูดคุยสื่อสารด้วยเหตุผล และความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และการให้กำลังใจ การยอมรับ การชื่นชม การเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก และคำพูดที่ให้กำลังใจ จะช่วยให้บ้านรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ช่วยสร้างเกราะป้องกันทางใจ ให้กับลูกที่รักของเราได้นะครับ สังคมของเราจะเข้มแข็งขึ้นได้